Hello everyone, welcome back. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูสุอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ กลับมาพบกับครูสุวันนี้ เราต้องกลับมาเรียนกันในรายวิชาภาษาอังกฤษกันนั่นเองค่ะ Today I would like all of you to learn the new lesson. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูสุก็มีบทเรียนใหม่นะคะมาฝากนักเรียนด้วย Are you ready to learn the new lesson? เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ยที่จะไปเรียนเกี่ยวกับบทเรียนใหม่ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย Let's go! Alright, student, but before we start, I would like all of you to listen the music, and this music is about body part. ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนกันนะคะครูสุก็มีเพลงหนึ่งเพลงนะคะมาฝากนักเรียนกันค่ะ ซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับเรื่องส่วนต่างๆ ในร่างกายนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆ เรียนกับครูสุนะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะว่าครูสุไม่ได้ให้เด็กๆนะคะ ได้ฟังเพลงอย่างเดียวค่ะครูสุมีกิจกรรมนั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ คอยจำนะคะว่าในเพลงเพลงนี้นะคะ ที่ครูสุให้ฟังมีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ทั้งหมดกี่คำเด็กๆคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปฟังเพลงกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเลย Let's go!
Look at me. Look at me, what can you see? This is my body. Hair, ears, eyes, and nose. Look at me, head to toe. Arms, hands, legs, feet, and toes. Look at me, head to toe. Look at me, what can you see? This is my body.
Tell me how many words are there? ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้ไปฟังเพลงจบกันแล้วค่ะ เด็กๆ คะ ช่วยตอบครูสุหน่อยค่ะว่า มีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องส่วนต่างๆ ในร่างกายทั้งหมดกี่คำคะ ติ๊กตัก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 ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 10 คำนั่นเอง ค่ะคำแรกนะคะที่เด็กๆนะคะ เจอในเพลงนั่นก็คือคำว่า hair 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 H A I R hair แปลว่าผมนั่นเองค่ะ ค่ะคำที่สองนะคะ นั่นก็คือคำว่า eye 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 E Y E eye แปลว่าตานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำที่เด็กๆเจอนะคะ นั่นก็คือคำว่า ear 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 E A R ear แปลว่าหูนั่นเองค่ะ ค่ะคำถัดไปนะคะที่เด็กๆเจอกันในเพลงนะคะ นั่นก็คือคำว่า nose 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 N O S E nose แปลว่าจมูกนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะที่เด็กๆเจอในเพลงนั่นก็คือคำว่า head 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 H E A D head แปลว่าศีรษะนั่นเองค่ะ ค่ะคำถัดมานะคะ นั่นก็คือคำว่า arm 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 A R M arm แปลว่า แขนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะ นั่นก็คือคำว่า hand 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 H A N D hand แปลว่ามือนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะที่เด็กๆเจอในเพลงนั่นก็คือคำว่า leg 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 L E G leg แปลว่าขานั่นเองค่ะ ค่ะคำต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า feet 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 F E E T feet แปลว่าเท้านั่นเองค่ะ ค่ะคำถัดมานะคะนั่นก็คือคำว่า toes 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 T O E S toes แปลว่านิ้วเท้านั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากคำศัพท์ 10 คำนี้นะคะครูสุยังมีคำศัพท์มาฝากนักเรียนอีกหนึ่งคำค่ะ นั่นก็คือคำว่า mouth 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 M O U T H mouth แปลว่าปากนั่นเองค่ะ เอ๊เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ นะคะ ต้องการใช้ประโยคเหล่านี้เด็กๆ จะใช้ยังไงเอ่ย เช่นคำว่า พยักหน้า อาปาก หรือต่างๆ เราจะใช้กันอย่างไรคะ สงสัยกันไหมเอ่ย แต่วันนี้เราจะหมดข้อสงสัยค่ะ เพราะว่าวันนี้ครูสุจะมาไขข้อสงสัยนะคะว่าเราควรใช้ประโยคอะไรนะคะ เพื่อบอกสิ่งเหล่านี้นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้ว let's learn together let's go ค่ะสำหรับประโยคแรกนะคะ ประโยคนี้เราจะอ่านได้ว่า Nod your head nod your head nod your head แปลว่าพยักหน้านั่นเองค่ะ ค่ะ and the next sentence is touch your nose touch your nose touch your nose แปลว่า แตะจมูกนั่นเองค่ะ ค่ะ and the next sentence is open your mouth open your mouth open your mouth แปลว่า เปิดปากหรือว่าอ้าปากออกนั่นเองค่ะ And the last sentence is clap your hand clap your hand clap your hand แปลว่าปรบมือนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ How do you feel today? สนุกกันไหมคะสำหรับการเรียนในวันนี้ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ ก็จบลงเท่านี้ แต่เรียนกับครูสุนะคะ แน่นอนค่ะเราต้องมีแบบฝึกหัดไว้ทบทวนความรู้นะคะสำหรับในการเรียนวันนี้ ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เด็กๆ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วครูสุก็จะมีตึ้งนี่ค่ะให้เด็กๆนะคะ สแกน QR code นะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ทบทวนความรู้สำหรับวันนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ That's all for our today. Bye bye.